จังหวัดมหาสารคาม ขอเชิญร่วมสืบสานตำนานบุญเดือนเจ็ดกับงานบุญซำฮะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ หอพระประธานกันทรวิชัย หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคาม ยี่สิบ มิถุนายน เริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ชมการสาธิตภูมิปัญญา สามศาสนา กิจกรรมเทศมหาชาติ เวสสันดรชาดกประยุกต์ และร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา เชิญร่วมพิธีทำบุญตักบาตร พิธีปัดรังควาน ชมขบวนฟ้อนรำจำปาสีและกุดนางใหญ่ กิจกรรมเมืองปันสุข การแสดงสินค้าของดีเมืองมหาสารคาม ลานบวร ชิม ช็อป แชร์ ตลาดนัดชุมชนคุณธรรม และการแสดงหมอลำ จากสมาคมหมอลำ จังหวัดมหาสารคาม อย่าพลาด ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ พบกันที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคาม ซำฮะกาย ซำฮะใจ ต้านภัยโควิด สิบเก้า